โอ้ยครับนี่ครับกบยางคนล่าฝันครับ ไงครับ ยอดครับช่อนเขื่อน เมื่อกี้กัด ไม่โดนนะครับ นี่ครับอย่างโหดครับ ช่อนเขื่อนครับ ไซโลนะครับ นะครับ กัดหย่อนวัดนะครับ คือลงคอครับ ปากครับนี่ครับ กบยางคนล่าฝันนะครับ ยอด ช่อนเขื่อนไซส์ โลครับ โอเคเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อน รอก G-Max สาย พี อี โทมนา ศูนย์จุดหก นะครับ